ใบเฟิร์นเปิดตัวคู่จิ้นคนใหม่ เคมีดีงามจนเรือนายใบยังต้องหลบเลยสำหรับเคมีของนางเอกสาวใบเตยพิมพ์ชนก และพระเอกหนุ่มขวัญใจวัยรุ่นอย่างวินเมธวิน หลังควงคู่มาที่งาน #GMMTV 2023 เพื่อเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่อย่าง Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ซึ่งเป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่องดังอย่าง My ID is Gangnam Beauty ต้องบอกเลยว่าภาพคู่ของทั้งคู่นั้นที่ทำแฟนๆหลายคนฮือฮามาก เพราะต่างก็ชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวยหล่อ และมีเคมีดีงามสุดๆ โดยตอนนี้ก็ได้กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการบันเทิงไปแล้ว ซึ่งในเรื่องใบเฟิร์นก็ได้รับบทเป็นตัวละครของอิมซูฮยัง ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ทำศัลยกรรมเพื่อให้ตัวเองสวยขึ้นและหลีกเลี่ยงการถูกรังแก ส่วนวินจะรับบทเป็นชาอึนอู หนุ่มมหาลัยที่ตกหลุมรักตัวละครใบเฟิร์น บอกเลยว่าแค่ภาพคู่ในงานเปิดตัวซีรีส์ก็เคมีดีงามจนคนอดใจดูไม่ไหวแล้ว ส่วนละครเรื่องใหม่ของวินใบเฟิร์นจะได้ออนแอร์เมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอติดตามกัน แต่รับรองว่าฟินแน่นอน เพราะใบเฟิร์นเป็นนางเอกเคมีสาธารณะเล่นละครกับใครก็ดูน่ารักน่าจิ้นไปหมด